ปลูกแตงกวาในหน้าฝนนะคะ แตงกวาเขาชอบน้ำก็ดีมากๆเลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามเนาะในหน้าฝนนะคะ ก็จะมีโรคแล้วก็แมลงต่างๆของแตงกวาตามมาด้วยค่ะ ก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อด้อยนะคะ ในการปลูกในหน้าฝนค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ดาวจะพาไปดูนะคะว่าโรคแล้วก็แมลงของแตงกวามีอะไรบ้างค่ะ ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสวนชะเอม รายการที่จะพาทุกคนไปทำสวนอย่างมีความสุขค่ะ โรคของแตงกวานะคะในหน้าฝนนะคะ โรคแรกเลยที่จะเจอก็คือเป็นโรคเชื้อรานะคะ ก็จะทำให้ต้นเขาเน่าได้นะคะ ก็โรคนี้นะคะก็เชื้อรานะคะก็มีมากับทั้งน้ำฝนแล้วก็อยู่ในดินนะ วิธีป้องกันเชื้อรานะคะ ก็เราก็จะต้องป้องกันตั้งแต่การเตรียมดินเลยนะคะ ในการเตรียมดินนะ ถ้าในช่วงหน้าฝนนะคะ ก็อาจจะต้องมีการตากดินเพื่อฆ่าเชื้อราก่อนนะคะ เนื่องจากเชื้อราจะชอบเจริญเติบโตในดินที่เป็นกรดนะ เพื่อนๆก็อาจจะใช้ตัวโดโลไมต์ก็ได้นะคะ ซึ่งมีฤทธิ์เป็นด่าง หรือใช้พวกเบกกิ้งโซดาก็ได้นะคะ ที่ไว้ใช้ทำขนมเนาะ ผงเบกกิ้งโซดานะคะ ก็ใช้ได้เช่นกันค่ะ แม่ดาวก็จะใช้วิธีการตากดินแล้วก็หมักดินนะคะ ก็คือถ้าแม่ดาวปลูกลงแปลงอย่างนี้เนาะ วิธีที่แม่ดาวใช้ก็คือแม่ดาวจะพลิกหน้าดินขึ้นมาก่อน แล้วก็ตากดินไว้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำการใส่ปุ๋ยคอกลงไป แล้วก็หมักดินไว้ค่ะ ประมาณ 2-3 อาทิตย์ก่อนทำการลงปลูกเนาะ ยิ่งถ้าหมักนานยิ่งดีนะคะ หมักได้เป็นเดือนยิ่งดีเลยนะคะ จะทำให้ดินของเรามีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ลดความเป็น พวกเชื้อโรคเชื้อรา เชื้อโรคต่างๆก็จะมีน้อยลงค่ะ อันนี้เป็นโรคชนิดแรกที่จะเจอนะคะ โรคแมลงนะคะที่จะเจอในช่วงฤดูฝนเยอะเลยนะ ก็คือเจ้าตัวร้ายนั่นก็คือเจ้าตัวหอยทากนั่นเองนะคะ เพื่อนๆเนี่ยนะ หอยทากนะคะ ซึ่งจะมีเยอะแล้วก็ชุกชุมมากในช่วงฤดูฝนค่ะ เขาก็จะมากัดกินต้นอ่อนนะ กินใบนะคะ แล้วก็กินต้นอ่อน เจ้าพวกแตงกวาถั่วอะไรพวกนี้เขาก็ชอบมากเลย เขาก็จะมากัดกินนะคะ ยิ่งถ้าแม่ดาวปลูกกับพื้นนะ ใครทำแปลงบนดินอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องดักหอยทากให้ดีๆเลย แม่ดาววิธีแก้ที่แม่ดาวเคยลงไปเนาะ จะเอาเปลือกแตงโมมาวางดักไว้ให้เขาไปกินแทนมากินต้นไม้เราก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้พวกเปลือกกระเทียม หัวหอมที่เหลือจากการทำอาหารนะคะ เอามาโรยไว้นะคะ ก็ได้เช่นกัน เพราะว่าพวกนี้เขาจะมีกลิ่นแรง แล้วก็เจ้าหอยทากจะไม่ชอบนะคะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะ นะ ตัวหอยทากก็จะเป็นศัตรูพืชตัวใหญ่เลยในช่วงหน้าฝนนะคะ ต้นนี้ก็เนี่ยค่ะ น่าจะโดนไปบ้างนะ แต่ไม่ถึงกับตายนะคะ ก็ยังรอดมาได้นะโรคชนิดที่3นะ ก็เป็นแมลงนะคะ ตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะ เต่าแตงนะคะ ตัวนี้เต่าแตงก็เป็นแมลงที่ชอบอยู่ตาม พวกใบต้นแตงกวานะคะ แตงโมแตงกวานะเขาชอบมากๆเลย ก็เนี่ยค่ะผลงานเขานะคะ ก็จะแหว่งๆประมาณนี้เลยค่ะ กินใบนะคะ เขาก็จะกัดกินใบแตงกวาค่ะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เมื่อคืนแม่ดาวก็ฉีดพ่นนะคะ น้ำยากลิ่นฉุนไล่แมลงและก็มีตัวนี้หลุดมานะคะ ก็ไม่รอช้านะ ตัวนี้เราก็ใช้วิธีนะคะ ถ้าเจอก็ทำอะไรไม่ได้ก็จับเลยค่ะ วับ นะคะ แม่ดาวก็จะจับเขา อ้าว เขาบินไปแล้วค่ะเนี่ยนะคะ เขาก็จะบินไปนะ เขาก็จะบินหนีไปค่ะ ไปอยู่ที่ต้น มะยงชิดแทนนะคะ ก็ถ้าเจอก็จับไปปล่อยไกลๆเนาะ ตัวนี้นะ เขาบินได้อะนะคะ ก็เป็นแมลงเต่าแตงค่ะ เดี๋ยวแม่ดาวจะจับเขาไปปล่อยที่กองปุ๋ยหมักนะคะ นอกจากนี้นะคะ โรคในแตงกวาเนาะ แมลงแล้วก็โรคในแตงกวาที่จะเจอเยอะก็คือเพลี้ยค่ะ เดี๋ยวป้าดาวพาไปดูเพลี้ยเนาะ เพลี้ยนะคะมาจากไหนนะ ก็จะมาจากว้ายมีผึ้งด้วย เพลี้ยจะมาจากไหนนะคะ ก็จะมาจากมดนั่นเองนะ นี่นะคะ มดเขาก็จะพาเพลี้ยนะคะ ขึ้นมาปล่อยไว้ที่ใบแตงกวายอดแตงกวาของเรานะคะ เพราะว่าเจ้าเพลี้ยเขาก็จะดูด กินน้ำบนใบแตงกวานะคะ แล้วก็เจ้ามดเขาก็จะมากินเพลี้ยต่อค่ะ กินกันเป็นทอดๆเนาะ อาศัยอยู่ด้วยกันนะคะ ตัวนี้นะคะ วิธีไล่เพลี้ยก็ใช้น้ำหมักสมุนไพรกลิ่นฉุนได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำหมักเปลือกมังคุดก็ได้ค่ะ นะ ก็ฉีดพ่นตอนช่วงเย็นนะคะ แล้วก็ช่วงเช้าก่อนแสงแดดก่อนมีแดดนะคะ ก็จะให้ผลที่ดีนะ นอกจากนี้นะคะ ก็มีอีกโรคหนึ่งนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือหนอนชอนใบนะคะ เพื่อนๆ หนอนชอนใบนะ อันนี้แม่ดาวอาจจะยังไม่มีให้ดูนะคะ ในใบแตงกวาของแม่ดาว เดี๋ยวแม่ดาวพาไปดูที่ใบถั่วนะคะ นี่ค่ะ โรคหนอนชอนใบนะคะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้เลย เป็นลายยึกยือยึกยืออย่างเงี้ยค่ะ เหมือนลายแทงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี้ยเนาะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ เขาจะชอบมากเลยนะ หนอนชอนใบนะคะ อยู่ที่ใบแตงกวาใบถั่วนะเพื่อนๆ วิธีสังเกตก็คือรอยหยิกหยักหยิกหยักอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะทำให้ใบหงิกแล้วก็เจริญเติบโตไม่สมบูรณ์นะคะ ก็เนี่ยค่ะ เขาจะอยู่ ตัวนี้จะหายากหน่อย เขาจะฝังตัวอยู่นะคะ ในใบเนาะ วิธีแก้นะคะ ก็เป็นน้ำหมักสมุนไพรกลิ่นฉุนเช่นกันค่ะเพื่อนๆ เอามาฉีดได้เลยนะ ถ้าจะฉีดก่อนเกิดโรคระบาดได้ก็จะยิ่งดีนะคะทำเป็นการป้องกันนะคะ ดีกว่าการแก้เนาะตัวนี้แม่ดาวก็ฉีดเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ยังมีมาบ้าง ก็อาจจะต้องเพิ่มความเข้มข้นแล้วก็ความถี่ของน้ำหมักสมุนไพรค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นโรคที่เกิดขึ้นได้นะคะ กับแตงกวาเนาะ นอกจากเชื้อราแมลงต่างๆนะคะ ก็มีพวกเต่าแตงหนอนแล้วก็เพลี้ยค่ะ ก็แตงกวาก็เป็นพืชที่ปลูกดีในฤดูฝนนะคะเพื่อนๆแต่ก็มี เรียกว่ามีฝนมีน้ำให้เพียงพอเนาะแต่ก็อาจจะมีเชื้อโรคนะคะ เชื้อราต่างๆ แล้วก็ศัตรูพืช บ้างนะคะ ในฤดูฝนเนาะก็ยังไงก็ลองใช้น้ำหมักสมุนไพรกลิ่นฉุนที่แม่ดาวเคยลงคลิปไปนะคะ เพื่อนๆสามารถดูได้นะ หรือว่าน้ำหมักเปลือกมังคุดเพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ ก็ใช้ได้เลยค่ะ วันนี้แม่ดาวก็พามารู้จักโรคแล้วก็แมลงของแตงกวาเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้แม่ดาวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ